จริงๆผมหัดเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กอ่ะ พอด้วยความที่หัดเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กเนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาที่เราเล่นมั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 นมีความสุข ใช่มันมีความสุขด้วยความที่มันมีความสุขเนี่ยเราเลยเหมือน เหมือนทิ้งมันไม่ได้เหมือนเวลาเราเวลาเราเจอกับข้าวอร่อยสมมติมีกะเพรา กับหมูทอด พอเรากินกะเพราแล้วเรารู้สึกอร่อยเนี่ย เราเราจะรู้สึกว่าเรายังอยากกินมันอยู่เรื่อยๆ จริงๆคำว่าดนตรีมันมันไม่มีเก่าไม่มีใหม่มันอยู่ที่ว่าคุณคุณชอบแบบไหนถามว่ายุคเก่า ยุคเก่าก็มีป๊อปมีแจ๊สมีร็อกเหมือนกันกับยุคนี้มีป๊อปมีแจ๊สมีร็อกเพียงแต่ว่า เสียงดนตรีอาจจะชัดขึ้นหรือว่า ความคิด ที่การผสมผสานเยอะขึ้นฟิวชั่นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยไม่ได้ดูเหมือนแบบ มันทำให้ความใหม่เนี่ย สำหรับผมนะ ผมว่ามันผมผมฟังได้ทั้งสองยุคเลย ผมผมผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเพลงเก่าหรือเพลงใหม่ฟังเพลงตั้งแต่เด็กก็ก็ฟังไม่เหมือนกันละต่างคนทุกคนต้องเคยผ่านช่วงมัธยมมา ผมอาจจะผ่านแบบอาจจะผ่านแคทโปเตโต้บริสแลมหรืออะไรก็แล้วแต่แม่เปิดก๊อตจักรพันธ์ฟังไหมฟัง อย่างเงี้ยเราเราไม่รู้ว่า ผมว่าหลายๆหลายๆอย่างมันรวมๆกัน เข้ามาทำทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นดนตรีแล้วมีความสุข วันที่ยี่สิบห้าธันวา ฝากไปดูหนังเรื่องรักหมดแก้วด้วยนะครับ แล้วก็ รอซิงเกิลใหม่สักครู่นะครับประมาณวันที่สิบห้าธันวาน่าจะได้ฟังกันแหละครับผม